สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับผมสวัสดีทุกๆท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาตามสัญญา นะครับเนื้อปีกเครื่องบินกับกระดาษทรายใครจะอยู่ใครจะไป นะครับผม ก่อนอื่นต้องคุยกันก่อนว่าไม่มีเจตนาจะทำลายวัตถุนะครับเพราะว่าเนื้อปีกเครื่องบินเนี่ยสำหรับผมเนี่ยมันเป็นเนื้อที่ใหม่มากๆนะครับก็เหมือนเดิมนะครับนี่ เลสหลวงพ่อพัฒน์สี่บาทนะครับยังเป็นเลสอันเดิม นะครับเลขเจ็ดสามเหมือนเดิมที่เราทดสอบกันวันก่อนนะครับผม นะครับแล้วก็สิ่งที่เพิ่มขึ้นมาก็คือกระดาษทรายหยาบนะครับ เพื่อนๆดูให้ดีนะครับผมจะใช้ส่วนของขอบนะครับขอบตรงนี้นะ ถู นะครับแล้วเรามาดูกันนะครับว่ามันจะสีจะจะเปลี่ยนหรือไม่ เพื่อนๆอย่าเอาไปทำตามนะครับอย่าเอาไปทำตามนะครับ อย่าเอาไปทำตามเด็ดขาดนะครับเพราะว่าของท่านอาจจะเป็นปลอมได้ นะครับถูไปถูมาไปให้คนอื่นเช็คก็ว่าปลอม นะครับนี่นะครับเพื่อนๆครับเศษของ ผงนะครับนี่ นะครับผงของมันนะครับแล้วเรามาดูกันนะครับ ไม่ลอกนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ด้านที่ยังไม่ขูดนะครับ นี่ด้านด้านที่เรามาถูนะครับ ไม่ลอกนะครับถูกันซ้ำๆอีกครั้ง นะครับถูกันซ้ำๆอีกครั้ง นะครับนี่นะครับด้านนี้นะ อ่านะครับ ผลสุดท้ายนะครับไม่ลอกนะครับ ให้ดูกันชัดๆถ้าไม่ชัดก็ต้องส่องดูให้ชัดๆนะครับว่าผิวมันจะเปิดหรือไม่ นะครับ นี่ครับไม่ลอกนะครับสรุปไม่ลอกนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนื้อปีกเครื่องบินนี้นะครับทนทายาท confirm เลยนะครับอีกหนึ่งครั้งนะครับ สามครั้ง เอาไว้ถูเข้าไป ถูเข้าไป เออพอแล้วยังครับ บางแล้วนะครับเริ่มจะบางแล้วนะครับ นี่ครับ ไม่ลอกนะครับ สีนี้ไม่ลอกนะครับ ชัดเจนนะครับชัดเจนพี่เดนบูนภาษาใต้ก็บอกชัดเจนพี่เดนบูนนี่นะครับ นี่ก็คือผงของเขานะครับ สีคล้ายๆตะกั่วนะครับแต่มีความคงทน นะครับคงทนแข็งแรงมากๆนะครับเพื่อนๆครับ คงทนแข็งแรงสุดๆเลยนะครับผมบอกไว้เลย นะครับเนื้อปีกเครื่องบินเนี่ยแข็งแรงโคตรๆเลย นะครับเพราะฉะนั้น ฝากเพื่อนๆนะครับว่าไม่ลอกนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับเพื่อนๆครับ ไม่ลอกช่องพ่อเบิ้ล confirm สวัสดีครับ